ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น มีดาวถึงสี่ดวงเล็งไปยังลัคนาราศีกุม หนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ที่ ลัคนาราศีกุม ดาวอาทิตย์ได้เกษตราธิบดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี โชคดีของชาวลัคนาราศีกุมทีเดียว สัปดาห์หน้านี้พยายามเสี่ยงโชคไว้บ้างนะครับ แล้วการเงินก็จะสะพัดด้วย นะครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้านี้ถ้าไม่นับวันพุธวันเดียวนะ นอกนั้นแล้วการเงินจะดี จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ จันทร์อังคารก็เป็นสองวันที่ดีแฮปปี้ นะครับ จะได้รับสิ่งที่ดีๆ มีความสบายอกสบายใจ ก็จะมีวันพุธแหละ ให้ระวังเรื่องเสียเงินเสียทอง หรือว่าจะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกในเรื่องการเงินนะครับ จะติดต่ออะไรในเรื่องสำคัญสำคัญอย่าไปติดต่อในวันพุธนะ สัปดาห์หน้านะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์ดีมาก นะครับ การเงินการทองขยับดีขึ้น ติดต่ออะไรก็ได้รับความสำเร็จดี มีโชค มีโชคดีนะครับ ก็ดาวไปเล็งลัคนาถึงสี่ดวงอะนะ ถือว่าโชคดีทีเดียว แล้วก็ ดาวพฤหัสเดิมเนี่ย ทับลัคนาได้องค์เกณฑ์ นาระเกณฑ์ อุดมเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งดาวพฤหัส มาจากเรือนการเงินแล้วก็เรือนลาภ แสดงว่า จะยังมีโชคดีตลอดนะ ชาวลัคนาราศีกุมก็ให้สบายใจได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก นะ สัปดาห์หน้านี้เป็นอะไรที่ดีมาก คนโสดมีเกณฑ์พบคู่ มีเกณฑ์เจอเจอคนที่ถูกใจ นะครับ มีคนมาชอบ มีคนมาถูกใจ แล้วก็น่าจะเจอคนที่ดีๆด้วยนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ คู่จะนำมาซึ่งโชคดี นะนำลาภผลที่ดีมาให้ ได้ของอะไรดีๆจากคู่ หรือว่าคู่นำโชคมาให้ก็ได้ เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมจะได้โชคดีจากคู่จากสามีคุณภรรยาคุณก็แล้วกัน นะ ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ส่งผลดี นะครับกับชาวลัคนาราศีกุมทีเดียว ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน โชคดีนะครับซินแสหมิงไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี